ตัวอะไรพี่น้อง โอ้ตัวแรกของปีนะครับ ปีนี้นี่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 อาจจะสั่นเลยเด้อไม่ได้เอากล้องมา ครับนี่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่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  ตัวแรกของปีนี้เด้อปี2566เด้อพี่น้อง ตัวแรกของปี โอ้ไข่ด้วย เอาไป ได้ลุ้นแล้วเฮา เริ่มออกกันใหญ่แล้วพี่น้องนี่ตัวถึกนี่ นี่ตัวถึกเห็นบ่ ครับ นี่พี่น้องเฮ้ตัวที่สองของปีครับ พี่น้อง ไปบุกต่อไปเฮา บุกกันต่อไป โอ้ยอึ่งยางอึ่งยางอึ่งยางก็เอาเด้อพี่น้องแป๊บหนึงแล้วพี่น้องตัวที่สามเด้อพี่น้องเอ้ยนี่นี่ ตัวที่สามเด้อ ครับ นะครับ หาเก็บต่อไปเฮา อยู่ในป่าเลยพี่น้องนู่นเพิ่งออกเพิ่งคนกลางนั่นเห็นนะ เพิ่งออกมานั่น เอาจับกันเด้อ ครับ นี่ นี่ตัวหนึ่งเห็นไหมครับ เอา ไปตัวต่อไป เพื่อนเข้าคู่แล้วพี่น้อง เพื่อนเข้าคู่แล้ว เอาเป็นคู่แล้วเอาเริ่มเอาเป็นคู่แล้ว เด้อเพื่อนเข้าคู่แล้วเด้อพี่น้อง นี่ครับ เพื่อนเข้าคู่แล้วเด้อนี่เด้อ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับพี่น้อง ครับ มันจะใส่หัน โอ้เพิ่นโดดมันจะใส่หันเพิ่นโดดมันจะสายเพิ่นโดดมันจะสายพี่น้องเอ้ยเพิ่นโดดมันจะสายเอ้ยนี่นี่นี่ จับกัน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 ฮึบ นี่ นี่ มันโดดมาเด้อพี่น้องเอ้ย เด้อ อึ่งมาแล้วครับพี่น้องอึ่ง อึ่งมาแล้วไปเราไปดูกัน
ที่รวมนะถ้าคัด300 เลยเด้อ
โอ้ น้ำแรกน้ำสองพี่น้อง
ไข่เนี่ย นี่จะกินเขานี่บ่
อึ่งเด้อ
ถุงเท้าอยู่นู่นน่ะ ไอ้นี่นี่จะ
อึ่งลายอึ่งเผาน่ะยังไม่มาเลย
เนี่ยกัน
อึ่งไล่ล่ะมันจะแซ่บ
แต่ไม่ใช่ ถ้าเอารวมกันนะ28แต่ถ้าคัดนะเอาไปไข่300เลยพี่
อึ่งน้ำแรกครับ
เดี๋ยวเทน้ำอีกหน่อยนะเดี๋ยว
ขายของกันขายอึ่งกัน
นี่นะ
ดูหัวก่อนอยาก
2 ปี
เอาไปพ่อใหญ่
โอ้มีแต่อึ่ง
เลือกเอาโล 300เลือกตัวไข่มันน่ะ
แต่ว่า ถ้าถึงเลือกไม่เลือก 28 น่ะมันก็มีแต่ไข่อยู่แล้วเพราะมันเป็นน้ำแรก
แต่ว่ามันไม่ให้เรียกแต่ว่าเรียก 28 รู้ไหมเนี่ยรู้ไหมเนี่ย28นั่นน่ะ
800
กำลังต่อรองราคากันอยู่
เดี๋ยวเอาไอ้นั่น เดี๋ยวเอาไอ้ ไม้นี่
นี่นะ เนี่ยเอาเลยเนี่ยไม่ต้องเลือกหรอกพี่ไข่ทุกตัวจับเลยจ้า
เรียก อึ่งไข่สอง อึ่งไข่ 300เรียกอ่ะ
บ่แม่นเขาสั่งมาเขาสิเอา 300
อ๋อ300ก็คัดเอาคัดได้หมดเลย
แม่ จะบอกเจ้าล่ะเป็นบ่
โอ้ อึ่งเต็มเลย
โอ้ยตัวใหญ่โตสมควร
เขาเรียกเขา
ครับได้จ้าตัว
เลยบ่เรื่องนี่เออ
เพราะว่า
นี้ดี
โอ้ยโตนี่
อึ่งมันเป็นอึ่งน้ำแรกมันไข่อยู่แล้ว
เออ
เอามา ขึ้นมาไต่ก็ได้เยอะได้ตั้ง4
เออ
โลขึ้นเดียว
เออ
อ้าวนี่ อ้าวคือได้หลายแท้
ไต่4 โลก็เดียว
แม่เมื่อคืนนี้ฉันมาใต้ได้ครบกี่สองคนนั่นน่ะ
ว่าแต่หาโลคนมาขึ้น
อันนี้ใต้อยู่บ้านไหนนี่
นี่น้องไส้นี่จ้ะ
บ่ที่แม่งอึ้งนี่
อันนี้บ้านสิงห์จ้ะ เรียกบ้านสิงห์
บ้านสิงทั้งล่างอ่ะ
จ้า
แต่ซ้ำบ่เรียกล่ะ
มันหลายอยู่ที่ทั้งนั้น
จ้า บ่มีอึ่งโกนวะจ้ะ
อึ่งน้ำแรกอึ่งน้ำแรกอึ่งน้ำแรก
อึ่งเท่ากำลังจะมารออึ่งเท่า
อึ่งน้ำแรก
ไม่เอารออึ่งเท่า
เรียกแป้งไทยเรียกเอาแม่เจ้าสิเอาอ่ะ
เอามูนี่เอามูนี่บ่ได้จังมูนี่
เลยนี่น่ะกดเลยนี่น่ะ 28 น่ะ
ของไม่ต้องน้ำ
อะไรสนใจมาเด้อเส้นประคำเด้อ นางรองประคำ
2 8ก็ได้
โอ้ว่ามีตะไคร่นี่นี่
อึ้งตัวงามอยู่ในมุมนี่
แม่น
มีตะไคร่นี่เนี่ยไข่นี่เนี่ย
อึ้งงาม เอออึ้งงามอยู่
เป็นอึ่งตัวเมียดูเป็นไหม
ตัวใหญ่เนี่ยอึ้งงามอยู่ให้ก็ด้วย
นี่ข้างเหลืองตัวเมียเด้อข้างไอ้นั่นตัวผู้
เรียกเอาแม่
ตัวเมียมันดีมันจะเหลืองนี่ไข่ทอง
เพื่อเลือกไข่
จ้ะ
เลือกอึ่ง
ไข่ดังนั้นเอง
เดี๋ยว
เรียกเอาเรียกเอาเดี๋ยวตัวใหญ่ไหมคนนี้เรียกเนี่ย
ครับ
เลือกจ้ะเลือกได้
เขากันแล้วเขา
ไปซื้ออยู่ล่าพอดีล่ะ
กัน
4-5 ถังเลยพี่น้อง
น้ำ
งาม
นี่แหละนี่ละ
ว่าเป็นจังซี่หรอกมองที่เดิม
ช่วยกันเลือกอึ่งไข่ครับ เส้นนางรองประคำครับ ขาออกไปประคำ หลักกิโลเมตรประมาณที่15ครับ
ตัวใหญ่ดี
เส้นขายของป่า
จ้ะ
ยกเอาบ่แม่
ก็บอกว่ามีแต่ไข่
เป็นเอาโลดมื้อนี่อยากเรียกว่า
อึ่งแบบนี้
เล่าดิ
กระดูกซ้อจ้ะ
กันหลาย
เรียกไปได้จบแล้วเดี๋ยว
เนี่ย มาเอามูนี่เนี่ยใจ
เอาเลือกเลยจ้ะเดี๋ยว
เรียกเอาโลดเรียกเอาโลด
งามมูนี่
หลาย
อึ่ง
เดี๋ยวมึงเรียกบักเกเรียกกูตัวนึง
เรียกให้เราเนี่ย
เรียกกูเลย
เลือกไหมจ้ะเดี๋ยว
เอาตัวนี้นี่เอาบ่นี่เราเรียก
เลือกให้
แต่ทำไมเรียก
กันครับ
ตัวอย่างเงี้ยไข่
มันเลือก28จ้ะฉันเลือก
เสียงตัวนี้อยู่
<laughs> เลือกเพลินมือไปเลยนะ
ช่าง
โอ้
ไปเพิ่นไหม
เลือกกันเพลินมือไปเลย
ได้
ก็จองเนื้อ
มาเด้อพี่น้อง เส้นนางรองออกไปประคำเด้อพี่น้องตรงที่ขายของป่าเด้อตรงยูเทิร์นเด้อร้านเยลีกับยายใบเด้อไปร้านเยลีกับยายอุไรนะครับ กำลังขายอึ่งนะครับวันนี้วันที่1เดือน5ปี2566ครับ มาช่วยอุดหนุนหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ครับอึ่งน้ำแรกครับ
ยัง
ในคุณตั้งต้น
อึ่งน้ำแรก
หลายจ้ะเจ้ารู้แล้ว
พอดี
เนาะ ขายอยู่ริมถนนเลยพี่น้อง
มาเดี๋ยวนางเจ้า
แม่ขอลูก เอาไว้นี่ เอายางเอานั่นนะ
โอ้ มาขายอึ่งครับพี่น้อง มาอึ่ง
ป้าบอก
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับพี่น้อง
แถมเนี่ยจ่าสิเขายังไม่แถมเลยเขา
ไปครับ ลุมกันซื้ออึ่งเลยครับลุมมันซื้ออึ่งใหญ่แล้วลุมมันซื้ออึ่งใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยลุมมันซื้ออึ่งใหญ่แล้ว มาเด้อมาเด้อ
เอาให้ลูกเนี่ยให้ลูกวะ
ลุมมันซื้ออึ่งใหญ่แล้ว รถผ่านไปผ่านมาครับจอด มา ซื้ออย่างเดียว ซื้ออย่างเดียว ขายดีขายดีขายดี
โลนึง
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย